ความดีเด่นของอิสลาม และเขาก็จะหันมารักอิสลาม Dan ketahui olehmu bahwa lidah itu sebanyak-banyak anggota dan sebesar-besar dan kejahatan. และต้องรู้ว่าด้วยว่าปากเนี่ย เป็นอวัยวะและอวัยวะสำคัญที่ใหญ่ที่สุด dan kejahatan ที่ชั่วร้ายมากที่สุด Maka lazim olehmu akan meleranya ต้องจำเป็นที่ต้องระมัดระวังรักษาเป็นอย่างยิ่ง Dan tiada dimenulung akan di kau atas sejahtera atau kebesaran มันแปลว่า asingkan diri manusia จะรักษาลำบากมากนอกจากจะปลีกตัวออกจากเพื่อน อยู่เงียบๆตามลำพัง หรือหลีกเลี่ยงจากคนไม่เข้าเรื่อง แต่อยู่กับคนไม่เข้าเรื่องก็จะพูดในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ Dan makankan diam และต้องคงอยู่ในการนิ่งไม่พูดให้นานที่สุด ไม่มีเรื่องธุระสำคัญก็จะไม่พูด พูดไปสองไปเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองสุภาษิตคนไทยก็พูด ก็เหมือนกับที่หนังสือนี่บอกว่าอิทธิพลของคำพูดเนี่ยมันฝังในใจนานกว่า อิทธิพลของอาหารเนี่ย ก็ถูกต้อง สุภาษิตไทยก็มีอย่างนั้นเช่นเดียวกัน อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย ลมปากเข้าไปในหูแล้วเนี่ยมันฝังอยู่นั่นแหละ แต่พูดให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจก็จะฝังอยู่นั่นบางคนฝังอยู่จนถึงวันตาย จึงเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวัง เอาแค่นั้นก่อนนะ Dan ketahui olehmu bahwasanya lidah itu sebanyak-sebanyak anggota dan sebesar-besarnya kejahatan. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. เราผมก็ยังไม่สะดวก 100% ก็เอากันแค่นี้ก่อนเพื่อเป็นการฝึก ได้มี activity ว่ามั่ง พี่น้องช่วยขอดุอามากๆ ให้โรคหายเร็วๆโรคนี้มันจะนาน ใช้เวลา แต่อัลฮัมดุลิลละห์ได้ขนาดนี้ก็ดีกว่าหลายคนแล้ว ที่เขาเป็นเนี่ย หลายคนเป็นเนี่ยหนักกว่าผม ที่ยังทำประโยชน์ได้ สมองยังคิดได้ยังอ่านหนังสือได้ยังอะไรได้ ยังสิเกตได้ยังดูอ่านจากอัลลอฮ์ได้อัลฮัมดุลิลละห์ แต่ขอเราเป็นปกติเร็วๆจะได้ทำงานใหญ่ต่อไป วันนี้อิหมัมจากประเทศไต้หวันจะมาเยี่ยม จะมาพบปะช่วงบ่ายโมง อิหมัมจากประเทศจีนเนี่ยคนจะไปเป็นอิหมัมได้เนี่ย เขาต้องผ่านสถาบันการอบรมมาอย่างดี เขาเรียกวิทยาลัยอิหมัม ผมก็มีโครงการอยู่ในใจว่าจะตั้งขึ้นที่นี่ เพราะการขับเคลื่อนมุสลิมนั้นต้องขับเคลื่อนโดยมัสยิด ในมัสยิดวิญญาณของมัสยิดก็อยู่ที่อิหม่ามหรือคอเตบ เพราะฉะนั้นจะต้องพัฒนาอิหม่ามหรือคอเตบ ให้สามารถคุตบะห์ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ใช่เอาคุตบะห์มาใช้เป็นโอกาสในการที่จะ โจมตีใส่ร้ายคนอื่น โต้กันไปโต้กันมาวันที่เป็นอยู่ คุตบะห์อย่างนี้นะฮารามไม่ใช่คุตบะห์ เป็นคุตบะห์ที่อิหม่ามอิซซุดดีนอับดุสสลามบอกว่าเป็นคุตบะห์ที่เป็นบิดอะห์ ฮาราม ไม่รู้เรื่องอะไรต่ออะไรเอามาพูดวิจารณ์คนอื่นในคุตบะห์ มันใช่เวลาที่ไหนล่ะ คุตบะห์วาญิบต้องฟัง ศาสนาอุตส่าห์วางระบบวางระเบียบไว้ เพื่อเป็นเวทีให้ต้องการให้เกิดการนาซีฮะห์ให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แต่พามาใช้เพื่อเหตุผลอื่น ก็กลายเป็นบิดอะห์ วัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลัม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอันบิยาวัลมุรสลีนวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิอัจมะอีน อัลลอฮุมะอินนานัสอัลุกซะบาตฟิลอัมริ วัลอะซีมะอะลารุชดวะนัสอัลุกชักวัสซับ วะนัสอัลุกกัลบันสลี มันวะลิซานัซากิร ونسألك الخير تعلم ونعوذ من شر ما تعلم ونستغفرك لما تعلم اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم عافني في الدنيا والآخرة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع وتب علينا إنك أنت ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا وعلى آله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. สวัสดีนักศึกษาผู้ใหญ่ที่เคารพรัก เป็นเวลานานพอสมควรที่เราไม่ได้พบกัน เนื่องจากป่วย เส้นโลหิตหัวใจ ตันสี่เส้นก็ไปทำใบพัดมา อยู่สองเส้นก็ตีบ จำเป็นต้องทำ นั้นด้วยดุอาของท่านพี่น้องนั่นเองที่ช่วยขอให้รถให้ผมนั้น หายจากการป่วย อาการก็ทุเลาลงเรื่อยๆนะครับ ด้วยบารักัตและหลายคนรวมกัน พระหลักการศาสนาอิสลามบอกว่า ดุอาของมุมิน40คนนั้น เท่ากับวะลียุลลอฮ์ขอหนึ่งคน วะลีดุอาของวะลียุลลอฮ์นั้น เมื่อขออะไรอัลลอฮ์รับทันที ดังนั้นเมื่อมุสลิมรวมไปได้40คนขอดุอานั้น พระเจ้าทรงรับแต่ว่าที่ขอให้ผมนั้นมากกว่า40ทั้งมีการไปเยี่ยมมีการโทรศัพท์ให้กำลังใจ เป็นห่วงอัลฮัมดุลิลละห์ ก็เป็นดุอาของท่านนั้นขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดประทานความรับให้กับท่านด้วย นั้นที่ช่วยขอดุอากับผมทุกสุดบ่อยนะครับ วันนี้ก็ซื้ออะไรมาเปล่าครับ ฮะ เอามาเปล่า แต่มาก็จะพูดเรื่องอื่นก่อนแล้วก็ตอบปัญหา ว่าไงเอางั้นนะ เพราะเราไม่ได้ตกลงกันไว้นะ เพราะว่าเวลาก็มีไม่มากนะ คือว่า ศาสนาอิสลามนั้นถูกสร้างหลักห้าประการ กาลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บุนิยัลอิสลามุอะลาคอมซินชะฮาดะติอัลลาอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ วะอิกามิสศอลาติวะอีตาอิสซะกาติวะฮัจญิลบัยติวะซอมิรอมฎอน ศาสนาอิสลามนั้นถูกสร้างหลัก5ประการ ประการที่1ปฏิญาณตนเชื่อมั่นว่าความจริง ไม่มีพระเจ้าองค์หนึ่งองค์ใดถูกสักการะโดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์ ประการที่2ยืนดำรงละหมาด ประการที่1ปฏิญาณตนเชื่อมั่นว่าไม่มีพระเจ้าโดยถูกกราบไหว้โดยที่เราและนบีว่าศาสนาทูตของอัลลอฮ์ ประการที่2ยืนดำรงละหมาดวันก็คือถึง5เวลา ประการที่3บริจาคซะกาต ประการที่4ถือศีลอดเดือนรอมฎอน ประการที่5ไปทำฮัจญ์นครมักกะฮ์ ฉะนั้นตั้งแต่1ถึง4ปฏิญาณตนเชื่อมั่น ว่าความจริงไม่มีพระเจ้าองค์หนึ่งถูกสักการะโดยที่ท่านจุลและนบีมุฮัมมัดศาสนาทูตของเรานั้น ทุกคนถือว่าถ้าเกิดมาบิดามารดามุสลิมก็เป็นหมดไม่จำเป็นต้องกล่าวจะกล่าวเฉพาะในละหมาดเท่านั้น แต่สำหรับต่างศาสนิกมีความศรัทธาเข้านับถือศาสนาจำเป็นต้องกล่าว ภาษาอะไรก็ได้เดี๋ยวเข้าใจ แต่ผมสอนกะลีมอเนี่ยสอนภาษาไทยก่อน เพราะว่าคนที่มาเข้าอิสลามนั้นเขาไม่เป็นภาษาอาหรับเป็นภาษาไทย นะสอนภาษาไทยก่อนให้เป็นอิสลามให้เร็วที่สุด แล้วต่อก็สอนภาษาอาหรับทีหลัง นะครับ ประการที่สองยืนดำรงละหมาดวันก็คืน5เวลา ประการที่สามบริจาคซะกาตประการที่สี่ศีลอดรอมฎอนผ่านไปแล้วประการที่ห้าการทำฮัจญ์ ใน ขณะนี้เป็นเดือนของฮัจญ์ครับ ฮัจญ์ก็คือตั้งแต่วันที่1เดือนชะวาลจนตั้งถึงวันที่9เดือนซุลฮิญญะห์หมดเวลาวุกุฟ นี่เดือนของฮัจญ์ ถ้าผู้ใดจะเข้าไปนครมักกะแล้วจำเป็นจะต้องเนียด ฮัจญี ถ้าไม่เนียดฮัจญีไปเนียดอุมเราะห์ ต้องเสียดำหนึ่งตัว เพราะว่าตั้งแต่เดือนชะวาลวันที่1ถึงวันที่10ฮัจญีเนี่ยเป็นนะเป็นเดือนฮัจญ์ ให้เนียดฮัจญีเข้าไป แต่เดือนอุมเราะห์ก็หลังจากฮัจญีถึงออกบวช ฉะนั้นถ้าเราเนียดฮัจญีไปเนียดอุมเราะห์เข้าไปแล้วปีนั้นทำฮัจญีต้องเสียดำนะครับ ดังนั้นเมื่อพูดถึงเรื่องฮัจญีแล้ว ความจริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างเกียรติแผ่นดินนั้น เรียบร้อยแล้ว พระองค์ก็สร้างมาลาอิกัตสร้างยินหรือยานก่อนจากเราประมาณ 2,000 ปี พอหลังจากนั้น อัลลอฮ์ก็กล่าวกับมาลาอิกัตว่าอินนีญาอิลุมฟิลอัรฎิคอลีฟะ เราจะสร้าง มนุษย์แทนเราหน้าพื้นแผ่นดิน สร้างนบีอาดัม ฮัจญีต้องมาต้นก่อน เรามาลาอิกะฮ์กล่าวว่าอาตัสอาลูฟีฮามัยยุสดิซิดุฟีฮาวะยัสฟิกุดดิมาวะนะฮนุนุซับบิฮัมลิกะวะนุกัดดิสุลัก จะสร้างมันมาหรือมนุษย์บนหน้าพื้นแผ่นดิน นะ มาสร้างความเสียหายบนหน้าพื้นแผ่นดิน มารบราฆ่าฟันกัน พวกเรานั้นตัสเบห์ต่อท่านสรรเสริญต่อท่าน และเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามท่านทุกอย่างด้วยซื่อสัตย์จะสร้างมาทำไมมนุษย์ นี่มาลาอิกะฮ์กล่าวอย่างนั้น พอเสร็จแล้วอัลลอฮ์บอกอินนีอาลูมาลาตะละมูน ความจริงเรารู้ดีสิ่งที่พวกท่านไม่รู้ไม่ต้องมาพูดเรื่องนี้ ฉะนั้นท่านั้นแหละมาลาอิกะฮ์ก็เข้าใจเขาคงมีความผิด เพราะก่อนจากนี้นะอิสราเฟลไปเห็นที่ประตูสวรรค์ บันทึกว่ามีบ่าวอัลลอฮ์ผู้หนึ่ง ฝ่าฝืนคำสั่งอัลลอฮ์ บ่าวผู้นี้ทำอิบาดะห์มาหลายพันปี เป็น 8,000 กว่าปีที่เขาระบุไว้ ฝ่าฝืนคำสั่งข้อเดียวถูกสาป อิสราเฟลร้องไห้ มาลาอิกะฮ์ก็พากันไปดูว่าอะไรก็เขียนบันทึกไว้จริงที่ประตูสวรรค์ บางทัศนะที่เราเห็นมาพูดว่าบ่าวอัลลอฮ์ผู้หนึ่งทำมาแล้วมา 8,000 กว่าปีถูกสาป ก็ร้องไห้กันหมด ก็ประชุมกันว่าจะทำอย่างไรกลัวกาถูกสาปจะเป็นพวกเรา ก็มาหาอาซาซินน่ะโต๊ะครูใหญ่ของยินเลย ถูกสร้างมาจากเราหลายพันปีทำโดยไฟ ขออะไรเราให้ พอมาถึงอาซาซิน เห็นมาเลกัตมาหาเขาโอ้ยเขานี่ใหญ่กว่ามาเลกัตอีก แล้วก็ถูกสร้างรัศมียังมาหาเขาให้ขอดุอา ก็ยกมือขออัลลอฮุมมะลาตะกบอบอะลัยฮิม โอ้พระเจ้าโปรดอย่าโกรธอย่าสาปแช่งมาเลกัตที่มาหาข้าพเจ้านี้ แต่ตัวเองไม่ได้ขอดิ ขอให้เขาแล้ว นั่นพออิสราเอลเห็นประตูสวรรค์เนี่ยร้องเลยกูจะถูกสาป ก็มาหาอาซาซินเนี่ยให้ช่วยขอ ก็ขอให้แต่ตัวเองไม่ขอ นะ พอหลังจากนั้นแล้วอัลลอฮ์ก็ว่าจะสร้างมนุษย์มาลาอิกะฮ์บอกว่าสร้างทำไม สร้างมาก็แผ่นดินเหลวแหลกหมด เราว่าเรารู้ดีสิ่งที่พวกท่านไม่รู้ มาลาอิกะฮ์ก็ไปตะวาฟใต้อารัส